เบลล่ากับอนาคตรักครั้งใหม่ขอเริ่มต้นจากการรักตัวเองและขอคนที่มีวุฒิภาวะ เบลล่าเปิดใจหลังโสดมานานยอมรับมีคนเข้ามาแต่ยังไม่พร้อมจะคุยกับใครและไม่ชอบคนที่เข้ามารุกหนักๆบอกส่วนใหญ่เป็นคนนอกวงการเพราะตนก็ไม่ได้ยึดติดว่าต้องคนในหรือคนนอกบอกชอบคนมีวุฒิภาวะอารมณ์ดีเด็กหรือผู้ใหญ่ไม่เกี่ยงแต่ถ้าจะมีรักครั้งใหม่คงต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อนเชื่อศีลไม่เสมอกันคงไม่คลิกเป็นอันยืนยันจากปากพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศแล้วว่าจะมีพิธีแต่งงานกับหวานใจนอกวงการวิกกี้ในวันที่ 17 ก.ค.ที่จะถึงนี้ซึ่งคนก็พุ่งเป้าไปที่รักครั้งเก่าอย่างสาวเบลล่าราณีแคมเปญทันทีนอกจากจะยินดีกับทุกความสุขของเวียร์คนรักเก่าแล้วเบลล่ายังเปิดใจเพิ่มเติมถึงรักครั้งใหม่ของตนเองยอมรับว่ามีคนเข้ามาแต่ก็ยังไม่เจอคนที่ใช่ ถ้ามองว่าโสดแล้วสวยแซ่บก็ขอบคุณค่ะก็เหมือนเดิมค่ะถ่ายละครและทำงานอื่นๆค่ะงานก็ค่อนข้างแน่นนะคะแต่ก็ยังเหลือเวลามาดูแลตัวเองบ้างคือที่เห็นว่าอาจจะนั่นนี่ขึ้นเพราะช่วงที่ทำงานเยอะก็จะเห็นว่าอาจจะมีเนื้อนิดหนึ่งเพราะเราใช้อาหารเป็นแรงขับเคลื่อนในการทำงานแต่ช่วงนี้ก็มีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นเรียกว่า firm ขึ้นค่ะแต่น้ำหนักไม่ค่อยลงก็ออกกำลังกายและดูแลเรื่องอาหารค่ะพอผ่านช่วงโควิดมาเราก็ได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวเองมากขึ้นได้ดูแลตัวเองได้รู้ว่าความสุขง่ายๆก็คืออยู่กับครอบครัวอยู่กับน้องหมาน้องแมวได้นอนตื่นสายก็กลายเป็นคนติดบ้านค่ะเวลาจะนัดใครมาบ้านก็จะให้ตรวจ ATK ก่อนกินข้าวกันทุ่มหนึ่งแยกย้ายกลับบ้านหัวเราะ เผยไม่ได้ขวนขวายหาความรักส่วนกับโป๊ปธนวัฒน์วัฒนาพูดก็คือพี่ชายที่น่ารักช่วงนี้ก็นิ่งๆค่ะรู้สึกโอเคคือมันมีความสุขกับทุกอย่างที่อยู่รอบข้างตอนนี้ก็เลยไม่ได้รู้สึกขวนขวายหรือแสวงหาความสุขอื่นใดกับพี่โป๊ปะก็ลุ้นกันในหนังไงถามว่าจะเปิดรับพี่เขาบ้างไหมไม่รู้สิไม่เคยคุยเรื่องนี้กันมาก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้สนิทกันแบบนี้ก็มันดีค่ะหัวเราะ ตีกันมันดีก็เห็นว่ามีคนเชียร์ค่ะพี่โป๊ปะก็เป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งแต่เราไม่ได้มองไปในจุดนั้นหรือเป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็นยังไงยังไม่เคยคิดค่ะส่วนที่พี่โป๊ปะบอกว่าเบลเป็นสเปคเขาก็ชอบคนสวยและนักคนสวยมีเยอะแยะเลยตอนนี้สำหรับตัวเบลน้องไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะคือตัวเบลตอนนี้สบายใจแบบนี้ happy แบบนี้ค่ะจะอยู่แบบนี้ไปอีกนานหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็ได้เรื่อยๆนะหัวเราะแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็มีบ้างแต่เบลรู้สึกยังเรายังไม่มีเวลายังไม่อยากให้เวลาไปกับอะไรด้วยมั้งก็เลยอยู่อย่างนี้ดีกว่าถ้าเข้ามาก็ขอเป็นเพื่อนไปส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็จะเป็นคนนอกวงการค่ะแต่ถ้ามารุกหนักๆเบลก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราจะไปคุยกับใครได้มีเวลาว่าง5 นาทีต่อวันนี้ก็ดีแล้วก็อยู่อย่างนี้ไปก่อนรักครั้งใหม่ขอเป็นหนุ่มอารมณ์ดีมีวุฒิภาวะไม่จำกัดว่าเด็กหรือผู้ใหญ่กว่ารุ่นนี้ไม่น่ามีสเปคแล้วหลักก็เป็นคนดีครอบครัวเราโอเคตัวเราสบายใจก็ชอบคนอารมณ์ดีค่ะเด็กกว่าโตกว่าไม่ติดค่ะแต่ชอบคนที่มีวุฒิภาวะความจริงไม่เคยยึดติดว่าต้องคนในหรือนอกวงการเพียงแต่มันแล้วแต่ว่าจะเจอใครมากกว่าไม่ได้กำหนดเอาจริงๆยังไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยกับใครเลยค่ะรักครั้งใหม่สำหรับเบลคงจะเป็นจังหวะที่ใช่วันที่ใช่เวลาที่พร้อมถ้าจะใช่เดี๋ยวก็ใช่เองคือเบลคิดว่าถ้าคนเรามันไม่ได้ศีลเสมอกันคงไม่ได้มาคุยกันหรือคลิกกันแบบนั้นถามว่าเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม ก็ไม่ได้รีบร้อนไปไหนถ้ามีก็โอเคค่ะมุมมองความรักเปลี่ยนเป็นคำว่าโตขึ้นแล้วกันค่ะเราเห็นอะไรมากขึ้นจากเพื่อนนอเราด้วยคนรอบข้างเราค่ะก็คงจะเป็นความรักที่เริ่มต้นจากการที่รักตัวเองก่อนถึงจะรักคนอื่นได้